ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube ครับพบกับช่อง Kasem Channel นะครับ เหมือนเดิมนะครับติดตามข่าวนะครับ เกาะกระแสข่าวทั่วไทยนะครับ งานเข้าละสิลุงตู่นะครับ พิชัยนะครับจี้บิ๊กตู่เร่งแก้รัฐธรรมนูญนะครับแล้วรีบลาออกก่อนที่จะถูกขับไล่เหมือนพม่านะครับ พิชัยจี้บิ๊กตู่เลิกยื้อ เร่งแก้รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็รีบลาออกเตือนสถานการณ์นะครับกดดันแบบพม่าลามมาถึงไทยแน่นะครับดูเพื่อนบ้านแล้วย้อนดูตัวนะครับพิชัยเตือนรัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเสร็จ ให้รีบลาออกก่อนที่จะถูกขับไล่เหมือนเมียนมานะครับนายพิชัยนริพพันธ์นะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ด้านเศรษฐกิจกล่าวว่าสถานการณ์การประท้วงการปฏิวัติในพม่าได้ เริ่มนะครับลามไปทั้งประเทศพม่าแล้วแสดงให้เห็น ชัดเจนว่าคนพม่าเข็ดหลาบจากการที่ทหารปกครอง แล้วไม่สามารถพัฒนาประเทศได้นะครับ การที่ปกครอง ของทหารทำให้ประเทศพม่าถดถอยไปหลายสิบปีจนประเทศพม่าที่เคยมีศักยภาพสูงนะครับที่เคย แล้วก็ที่ในอดีตนะครับถึงขนาด มีเลขานะครับ ยู เอ็น เป็นชาวพม่าแต่กลับต้องล้าหลังนะครับกว่าทุกประเทศในอาเซียน ก็เพราะทหารปกครองต่อมานะครับเมื่อมีการเลือกตั้งนะครับเศรษฐกิจพม่าก็มีการพัฒนาดีขึ้นอย่างทันตาเห็นนะครับทำให้คนพม่าเริ่มเห็นความหวัง ดังนั้นนะครับเมื่อทหารพม่ากลับมาปฏิวัติครั้งใหม่ประชาชนจึงไม่ยอมรับ นะครับแล้วก็ออกมาประท้วงกันเป็นจำนวนมากแทบ จะทั่วประเทศนะเพราะคงไม่อยากถดถอยนะครับ กลับไป แบบเหมือนเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับทั้งนี้รัฐบาลนะครับรัฐบาลสหรัฐ และก็ ยู เอ็น นะครับรวมทั้งรัฐบาลประเทศต่างๆในโลกเสรีนะครับ ได้เป็นกำลังใจให้กับคนพม่าในการต่อต้านนะครับการปฏิวัติครั้งนี้ ทั้งนี้นะครับเชื่อว่าทหารพม่ายังดื้อรั้นนะครับประเทศพม่าจะยิ่งถดถอยนะครับ และเป็นประเทศล้มเหลว เหมือนที่เป็นมาในอดีตที่พม่าตกอยู่ภายใต้ทหารปกครองถึงห้าสิบปีนะครับดังนั้นในฐานะคนที่เคยถูกกระทำเมื่อแสดงความคิดเห็นจึงอยากเรียกร้องนะครับให้พม่า นะครับเรียกร้องให้ทหารพม่านะครับเคารพการแสดงความคิดเห็นของประชาชนชาวพม่า และอย่าได้ใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมนะครับที่ชุมนุมอย่างสันติ ซึ่งเสรีภาพในการแสดงออกต้องได้รับเคารพตามหลักสากลทั่วโลกซึ่งรวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับนายพิชัยกล่าวว่าดังนั้น จึงนะครับอยากให้แล้วก็อยากจะเตือนไปยังนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะให้จับตาดูนะครับในสถานการณ์อย่างประเทศพม่าให้ดีนะครับ เพราะเชื่อว่าสถานการณ์ในพม่านะครับจะลุกลามมาอย่างประเทศไทยแน่ เพราะมีนะครับสภาพไม่แตกต่างกันนะครับพลเอกประยุทธ์ ได้ทำการปฏิวัติและทำให้เศรษฐกิจไทยนะครับ เสื่อมถอยมาโดยตลอดจากประเทศที่เคยมีศักยภาพที่เป็นผู้นำอาเซียนนะครับ กลายมาเป็นประเทศที่ล้าหลังนะครับกำลังจะถูก ถูกทุกประเทศนะครับในอาเซียนนะครับแซงหมดรวมถึงพม่าด้วย ถ้าคนพม่าสามารถต่อต้านปฏิวัติครั้งนี้ได้นะครับต่อมานะครับยังสืบนะครับอำนาจต่อด้วยรัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นเองนะครับและไม่แตกต่างกับข้ออ้างของทหารพม่าที่ทำการปฏิวัติซึ่งทำให้เศรษฐกิจไทยที่แย่อยู่แล้วต้องยิ่งทรุดหนักนะครับจนมองไม่เห็นอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในภาวะที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจึงทำให้เศรษฐกิจไทยยิ่งทรุดและก็ตกต่ำลงเร็วขึ้นนะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยระบุต่อไปว่า เพราะนอกจากจะประชาคมโลกจะไม่ยอมรับนะครับพลเอกประยุทธ์แล้วยังมีความ ยังมีความรู้ความสามารถของ ความรู้ความสามารถของพลเอกประยุทธ์นะครับก็ยัง ต่ำกว่ามาตรฐานมาก ยิ่งพลเอกประยุทธ์ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่นะครับเศรษฐกิจไทยก็ยิ่งจะเสื่อม ถอยลงไปเท่านั้นนะครับ คนไทยน่าจะรู้ซึ่งแล้วจากผลงานการบริหารประเทศที่ล้มเหลวมาตลอดหกสิบปีนะครับปิดจุดนะครับมาตลอดหกปีนะครับ และก็คงจะทนกันไม่ไหวไม่แตกต่างจากพม่า ที่จะออกมาขับไล่ทหารที่ไร้ความสามารถนะครับก็ขอขอบคุณดีๆครับจากข้อมูลนะครับมติชนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดกดติดตามนะครับแตะกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสคลิปหน้าของป๋าเสมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอใช้คำว่าสวัสดีครับ